สวัสดีครับ วันนี้น้าพามาชม Mitsubishi นะฮะปีมา 2019 นะฮะติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วฮะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวทดสอบกล้องถอยนะฮะตอนนี้ ใช้งานกล้องบันทึกหน้าอยู่นะครับ แบบนี้ฮะ กล้องถอยครับตัดเป็นกล้องถอยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 10 นิ้วใหญ่จริงๆครับ ตรวจสอบแล้วนะฮะใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ครับ YouTube นะฮะ เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะครับ เล่นง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู ได้นะครับ เดี๋ยวฝากช่องแต่งรถไว้ดีกว่าฮะฝากช่องแต่งรถของน้าไว้หน่อย แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ครับแต่งรถเพชรบูรณ์นะครับขึ้นแล้วฮะ ไวมากเลยนะครับ ตัวนี้แค่232นะครับ มีงานใหม่อัปเดตทุกวันนะครับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับงานแต่งรถงานเครื่องเสียงเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีงานอัปเดตในช่องทุกวันเลยนะครับ คันนี้ก็ติดเครื่องเสียงด้วยนะครับนี่ฮะ งานใหม่ๆภาพสวยๆแบบนี้ฮะ จอใหญ่มากเลยนะครับขนาด10 นิ้วนี่ชัดมากเลยนะครับ โอเคนะครับใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามหน้าได้นะครับที่ Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้ครับ